สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับช่องนี้ วันนี้เราจะมารีวิวอะไร เห็นจากต้นคลิปแล้ว คนอย่างเรานะคะ เราก็จะขาด blush ไปไม่ได้ blush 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 ครั้งนี้นะคะเราเลยจัดเต็ม blush แบรนด์หนึ่งที่เห็นใน TikTok นะคะ คือเห็นมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะคะ ก็ไม่นานมากหรอก แล้วก็มันน่าสนใจมากเลย เพราะว่า packaging เขาน่ารักแบบน่ารักมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยอดใจไม่ไหว จัดมาแล้วเซ็ตใหญ่ไฟกระพริบ ให้ทุกคนได้เห็นว่าผิว cool tone แบบเรา จะเข้าแบบสีไหน และทุกคนจะชอบสีไหนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ Summerbalmer ตัวนี้คือ packaging เขาแบบดูดิ คือมันน่ารักมาก เปิดมาด้วย blush ที่มีทั้งหมด 6 สี แล้วก็มีตัวพวงกุญแจตรงนี้ เอาไว้ใส่แล้วก็ห้อยน้องไปได้ทุกที่นะคะ นี้น่ารักมากค่ะ 01 02 03 04 05 06 สีแรกนะคะจะเป็น Sunbelievable เรามาเริ่มกันเลยโอเคเรามาที่สีแรกนะคะ สี Sunbelievable นะคะ ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเป็นผิวแบบผิวขาวแล้วก็ cool tone ชอบสี cool tone นะคะ ชอบสีชมพู ซึ่งในคอลเลคชันเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้มีสีชมพูแบบชมพูที่เราชอบขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวมาดูสีแรกกันนะคะ สี Sunbelievable นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีไหน เดี๋ยวเรามาลอง swatch ไปด้วยกันนะคะไหนดูสิโอ้สีเขาจะแบบนูดนูดก็คือคนอย่างเราจะใช้ได้ไหม นี่เขาจะเป็นสีสุภาพแบบนี้นะคะ มันจะออกแบบนูดนูดติดแบบธรรมชาติมากๆ ทุกคนเห็นสีไหม แต่สีสวยนะ อุ๊ย น่าสนใจนะคะ สีนี้สี Endless Summer นะคะชึ้งคิดว่าสีเนี้ยน่าจะเป็นสีที่ชอบที่สุดเพราะว่าเป็นชมพูที่แบบดูชมพู ชมพูชมพูที่สุดนะคะลองดูสิโอ้เนี่ย เห็นไหม คือเขาจะเป็นชมพูแบบสุภาพอีกแล้ว แต่คิดว่าน่าจะชอบสีนี้ที่สุดเพราะว่ามันออกติดชมพูแบบ ชมพูเลย ดูสิ และตอนนี้เรายังไม่ได้ทาแก้มมานะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง ทดลองสีชมพูชมพู แต่ไปดูสีอื่นก่อน แต่ถามว่าแบบเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะลื่น แต่ถ้าถามว่าเรื่องติดทนเนี่ย อาจจะต้องไปลองใช้กับผิวจริงๆนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าที่เช็ดก็คือเช็ดออกนะคะ เดี๋ยวต้องลองใช้ก่อนว่าความติดทนระดับไหน แต่ว่าสีแบบนี้คือเติมบ่อยๆก็ได้ปะเพราะสีเขาดูแบบเติมง่ายนะคะ ไม่จำเป็นต้องทาแบบ เข้มตั้งแต่แรกก็ค่อยๆเติมไปในแต่ละวันอะไรเงี้ย ระหว่างวัน ตัวนี้นะคะเป็นสี 03 สี Sun Kiss นะคะ ฟึบ โอ้ คือชอบที่ตลับเขามีสองสีอย่างเงี้ย น่ารักมากเลย โอ้ เฮ้ย อันนี้เขาก็จะแบบติดส้มขึ้นมาแล้ว ติดส้มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าผิวเราก็น่าจะพอไหวอยู่มั้ง แต่เนื้อเขามันนุ่มมากเลยอะ เนื้อคือนุ่มลื่นมากเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบ ทาง่าย เดี๋ยวมาลองสีนี้ สี 04 Here Comes the Sun นะคะ อันนี้มันน่าจะติดแบบ น้ำตาลหน่อยปะ ใช่ อันนี้ติดส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เข้ากับแบบ ไม่ใช่เข้า อาจจะไม่ใช่สีที่เราชอบ แต่ว่า ทาไปทะเลคือแจ่ม ใส่ฝอ อะไรแบบเนี้ย ใส่ฝอได้อยู่ มาสี 05 สี Sunset Lover นะคะ อันเนี้ยน่าจะน้ำตาลเลย ชึบ นี่ เขาจะเป็นน้ำตาลติดแบบ ส้มๆหน่อยนะ เท่าที่เห็น แต่ว่ามันดูแบบทาไปทะเล ทาไป ทะเล ที่แบบดูเป็นอาบแดดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดู เข้ากับบรรยากาศแบบนั้น แต่ว่ามันใส่ฝอมากเลยอะ คือไม่ต้องไปทะเลก็ได้ แต่ไปเที่ยวแบบ feel แบบโหฮารุฮารานะคะ feel แบบวันนี้เราอยากจะเป็นคนหรูหราอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูน่าจะเข้า ต่อมาสี Beach Bum นะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่ติดแดงใช่ปะ ไม่รู้ เพราะว่าสติกเกอร์สีแดง ตา ใช่ แต่ว่ามันจะเป็นแดงแบบอมส้มอ่ะ มันก็คือ feel แบบใส่ฝอไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย ติดแบบ ติดส้มๆแดงๆหน่อยนะคะ แต่ว่าสีก็ค่อนข้างน่ารัก ซึ่งจริงๆอ่ะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีสีเดียวก็ได้ เราอาจจะทาหลายๆสี คละคลุ้งกันไปก็ได้ ให้มันผสมผสม ซึ่งเรามาลองผสมกันดีกว่า แต่ว่าสีที่เล็งไว้เมื่อกี้ ที่คิดว่าผิวตัวเองน่าจะทาไหว นะคะ ก็จะเป็นสี 01 02 03 ที่ว่าคิดว่าพอไปไหว เรามาดู 01 กันก่อน 01 เมื่อกี้ที่ทามันจะออกนุดๆแบบสุภาพสุภาพนะคะ เราจะใช้มันเป็นเบสก่อน อ๋อ แล้วข้างๆก็คือไฮไลท์นะคะ เราจะลองทาเป็น น่ารัก เบสก่อน ให้แก้มดูแบบ เรื่อ ได้ไหม ปุ้มยิงแดด อันนี้ก็รู้สึกว่าทาง่ายนะคะสีเนี่ย นี่ก็จะให้ feel แบบ ค่ะ ธรรมชาติ อุ๊ย <laughs> หรูหรา บนแดด เบาๆ แบบแค่ UV หน้าบ้านอะไรเงี้ย ก็จะได้สีผิวประมาณนี้ อุ๊ยอมชมพูอากาศร้อนอบอ้าวนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าสีที่เราชอบที่สุดก็คือ 02 ความชมพูมันจะต้องอยู่บนแก้มเราตลอดกาล นี่แต่ว่าความชมพูมันต้องแบบ แฝงด้วยความน่ารักโดยการทาแค่หน้าแก้ม ตอนนี้เราก็จะดูเป็น สาวน้อยอ่อนหวานขึ้นแล้ว น่ารัก อ๋อ แต่ว่าสิ่งที่เด่นกว่าตรงนี้ก็คือสีปากนะคะ อย่าไปสนใจมัน แต่เนื้อเขาก็จะมีความแบบ glowy นิดนึงนะคะ เขาจะมีแบบ มันไม่ใช่เป็นแบบเนื้อแมตต์แมตต์อะมันจะมีความนุ่มๆลื่นๆนะคะ เกลี่ยง่ายเลยแหละ แต่ว่าเราจะใช้วิธีแท็บๆแบบนี้ไป วิดูแบบ สีแก้มดู อุ๊ยตาย คุณหนู ค่ะ ขอชาหน่อยนะคะ อะไรประมาณนี้ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ คำถามคือเมื่อกี้ที่ติดไมค์ไว้ตรงนี้ทุกคนได้ยินเสียงไหม เนี่ยก็จะได้ finish แก้มประมาณนี้นะคะ มีความเงาเงา เล่นแสง น่ารัก แล้วก็อันนี้สี Sun Kiss ทาตรงไหนดี เดี๋ยวเรามาลองทาสี Sun Kiss ตรงนี้ดีกว่า อู้ น่ารักใช่ ตรงข้างหน่อย เห็นไหมทุกคนเราสามารถทา3ตลับไว้บนหน้าได้ ดังนั้นเราจะเพิ่มเป็นตลับอีกอันหนึ่ง เมื่อกี้เราเห็น สีที่ชอบนะคะ ก็คือสี อันนี้มันจะเป็นแบบแดงๆติดส้ม ลองสิ ว่าจะรอดไหม แต่ว่าเนี้ยเราจะเบามือเพราะว่า เราจะไม่ได้เข้ากับสีส้มขนาดนั้น แต่เราจะแต้มแค่ตรงนี้ ให้ดูแบบ เฮ้ย อันนี้ออกทะเลแป๊บหนึ่ง ไอ้ค่ะ เห็นไหม เราสามารถผสมแบบหลายๆสีได้นะคะ อันนี้ออกทะเลข้างหนึ่ง so cute เอาเป็นว่า blush อันนี้นะคะ น่ารักมากๆ ใครที่ชอบสีที่มันดูแบบบ่มแดด แก้มที่ดูเงาๆ ก็ไปลองได้ แต่เราลืมลองไฮไลท์ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองตัวไฮไลท์เขาก่อน เขาให้มาแล้วเราก็ลืมลอง ซึ่งไฮไลท์เขาจะเป็นแบบ ใสๆเลยอะ จริงๆตอนนี้มันก็คือเงามากเลยนะ แต่ว่ามันเงาได้อีก ดูสิ คือไฮไลท์ตัวนี้ที่มันเป็น balm ตัวนี้นะคะ เราก็ไปใช้กับ blush อันอื่นด้วยก็ได้นะ คิดว่าน่าจะสวยเหมือนกัน บ่มแดดแบบแดดแรงหน้าเลยมันนะคะ ไม่ใช่ บ่มแดด ก็เลยแบบ ผิวมัน glowy คือ ผัดเซลล์ผิวทุกวัน ชอบผิวที่ดู glow บ่มแดดแบบนี้ สีที่ดูออกแดด ต้องไปลองอันนี้นะคะ น่ารักมากด้วยทุกคนดูสิ มันน่ารักมากเลยอ่ะ Oh my god อย่าลืมไปลองนะคะ Summerbalmer นะคะ อ่านถูกไหมเนี่ย อย่าลืมไปลองนะคะ Summerbalmer นะคะ ตลับไข่แบบนี้ รอทุกคนอยู่ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย แล้วก็คลิปนี้ no spon นะคะ อันนี้จ่ายเองซื้อเองจบเอง รีวิวก็เลยจะงงๆหน่อยนะคะ แต่ว่า อดทนฟังกันหน่อยนะคะ บ๊ายบาย ดูความที่มันย้อนแสง ก็ยังสวยผิวแบบ บ่มแดด อย่าลืมไปลองนะจ๊ะ